สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคยนะคะ แล้วก็คลิปอ่าคลิปคลิป <laughs> Situationship นะคะ อี พี ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้เค้กใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ Ask the Witch นะคะ ที่เราเพิ่งได้เข้ามาเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ สองสาม วันก่อนเนาะเค้กยังไม่ได้ใช้เลยดูสิไพ่ยังเรียงกันอยู่เลยนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่และกรีดไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ Situationship เนี่ยจะเป็นลักษณะการอ่านไพ่แบบที่อ่านไปเรื่อยๆนะคะ เอ่อ เป็นเรื่องราวของใครก็ไม่รู้นะคะ เป็นแบบไพ่ pop up ขึ้นมาอยากให้อ่านหรือว่าสื่อสารว่าอะไรเนี่ย เราก็จะเค้กก็จะอ่านไปตามนั้นนะคะ ดูซิว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครประมาณไหนนะคะ ซึ่งอ่านมาหลาย อี พี แล้วเนาะ คือตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งจนถึง อี พี นี้เนี่ยก็คือเป็นเรื่องที่เราก็อ่านมาเรื่อยๆนะคะ คือเค้กก็ยังยังสนุกกับการอ่านไพ่แบบนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย เออ กรีดไม่ได้ คือไพ่มันสำรับใหญ่นะคะ แล้วตัวการ์ดเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะคะ เค้กเลยรู้สึกว่าการกรีดไพ่สำรับนี้จะเป็นเรื่องยาก นั่นไง ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ไพ่ที่ดีต้องกรีดได้แล้วไม่งอนะคะ คือ โอ้ย คือจริงๆสำหรับนี้เนี่ยมันก็มันก็โอเคนะ แต่ว่าคือเค้กกรีดไม่ได้จริงๆ คือตัวการ์ดแข็งมากๆนะคะ คือตัวการ์ดมันแข็ง เออ ก็สับเอาแล้วกันอะ ดูซิว่าวันนี้เนี่ยเรื่องราวจะเป็นประมาณไหนนะคะ ได้อยู่นะ Energy วันนี้ King of Pentacles หรอ มาถามถึงคน คนที่ดูอยู่ตอนนี้ คนที่คุณถามถึงนึกถึงเนี่ย เป็นคนที่มีหน้าที่การงานดี มีความรับผิดชอบนะคะ แล้วก็นิ่งๆหน่อย ไม่ค่อยพูด อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบสไตล์คนธาตุดินนะคะ King of Pentacles นะก็จะน่าจะเป็นแบบว่า เอ่อ พฤษภกันมังกร ตุล อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้น เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะ คลิกวางไพ่แป๊บหนึ่ง อืม เขาส่องคุณออนไลน์ตลอดเลยนะ คือโลกออนไลน์ของคุณนะคะ เขาส่องตลอดเลย สตอรี่ โซเชียล สเตตัส อะไรเนี่ย น่าจะเป็นคนแรกๆหรือเปล่า ที่แบบเห็นอะไรปุ๊บกดไลค์ปั๊บ อะไรเงี้ย คือเวลาที่คุณโพสอะไรอะไรเงี้ยค่ะ อ่า ตัวเขาเนี่ยก็จะส่องออนไลน์ หรือว่ามีการตอบสนอง หรือถ้าคุณไม่รู้เนี่ย เขาคือแอบส่องแอบดูอยู่ตลอดนะคะ แล้วดูเหมือนเขาจะชอบด้วยนะ คือชอบ ชอบโซเชียล หรือว่าสื่อออนไลน์ที่คุณโพสต์ เพลงที่คุณแชร์ หรืออะไรเงี้ยค่ะ บนโซเชียลมีเดียค่อนข้าง ค่อนข้าง ค่อนข้างชอบนะคะ แล้วก็เครู้สึกว่าถ้าคนสองคนไม่ได้คุยกันหรืออะไรเงี้ย เขาอยากคุยกับคุณนะคะ มีอะไรอยากคุยด้วยประมาณนี้ค่ะ ตาม energy นะ แล้วก็ตัวคุณเนี่ยเหมือนกับตอนนี้นะคะ มีโอกาสอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตมากมาย หรือจะบอกว่ามีคนวนเวียนมาจีบอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ค่อนข้างเยอะ คืออย่างน้อยๆแบบสองคนสามคนที่แบบเขาสนใจคุณอยู่ ทั้งที่คุณรู้แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะคะ ตัวเขาเนี่ยคิด คิด คิดเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นคนธาตุดินจริงๆแหละ Hermit ก็นั่นแหละเนาะ คิดเยอะ เลือกเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็เป็นคนที่คล้ายๆกับมีตัวเลือกแต่ไม่มองตัวเลือกนะ เป็นคนที่เหมือนกับว่า เอ่อ เขาไม่ได้อยากเก็บใครมาเป็นตัวเลือกขนาดนั้นนะคะ เขารู้สึกว่าถ้าเขาจะรักใครสักคนหนึ่งเขาก็จะรักคนเดียวซื่อสัตย์อะไรประมาณเนี้ย ตัวคนคนนี้เค้กคิดว่าเขาเก็บเรื่องคุณมาคิด และหลังจากคิดแล้วเนี่ยก็เลยอยากคุยด้วยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราเปิดไพ่ต่อ ตัวคุณเนี่ยกำลังเขาเรียกอะไรนะ เป็นคนที่ เป็นตัวของตัวเองสูงอะค่ะ แล้วก็ถ้าเวลาชอบใครเนี่ยก็จะทุ่มเทให้หมดใจรักมาก แสดงออกมาก เครู้สึกว่าเวลาที่คุณบอกชอบเขาหรือเวลาคุยกับเขา คุณเก็บอาการไม่อยู่เลย คือ เอ่อ ถ้าคุณรู้สึกดีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุณคุยกันต่อหน้า เขาจะดูออกเลยว่าคุณชอบเขามาก มากในเชิงที่ชอบมากรักมากหลงมากประมาณเนี้ย เออ แต่ถ้าคุณ คุณคุยกันผ่านข้อความหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะรู้ว่า อืม ไอ้คำพูดคุณน่ะ มันแสดงออกถึงความชอบความห่วงใยที่มีต่อเขาอะค่ะ คล้ายๆแบบว่าถ้าเรา ถ้าเราพูดถึง เอ่อ ละครอะ เคสจะนึกถึงเรื่องนั้นน่ะ น้องเมยกับพี่เทียนน่ะ เออ ที่แบบ นางเอกอะไปพยายามจีบพระเอกนั่นนี่เวลาพูดอะไรไปก็แบบชอบพระเอกมากอะ คือนับถือศาสนาพระเอกอะ <laughs> นับถือศาสนาพี่เทียนอะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะคะ คือคุณน่ะดู ดูแบบว่าจะชอบเขามากจนเขารู้สึกตกใจ <laughs> ในความรู้สึกเฮ้ยมันเป็นแบบว่าเหมือนเขา เขา เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งว่าจะมีคนที่ชอบเขาขนาดนี้จริงๆหรออะไรเงี้ย อืม เขาก็เลยต้องคิดมากเรื่องคุณนะคะ คิดก่อนว่าเฮ้ยจะทำยังไง ถ้าจะคบเนี่ยมันจะโอเคจริงๆไหม หรืออยาก อยากดู อยากดูเชิงคุณว่าคุณน่ะจะรักเขาชอบเขาจริงๆหรือเปล่า ซึ่งหลังจากที่เขาพิจารณาแล้วอ่ะ Chariot เนี่ยเครู้สึกว่าหลังจากที่เขาคิดแล้วพิจารณาแล้วเขาจะตัดสินใจอะนะคะ เครู้สึกว่าการตัดสินใจนี้คือการตัดสินใจคบหา เพราะไพ่ The Lover ขึ้นฝั่งคุณด้วยนะคะ คบหาคือมีการแบบเฮ้ยได้ตกลงปรงใจ มีการได้ ได้ ได้สถานะสักทีประมาณนั้นน่ะ ถ้าไม่เชิงว่าเขาให้สถานะ คือตามไพ่เนี่ยเขาจะให้สถานะนะ ถ้าคิดขนาดนี้แล้ว แล้วมีการ เอ่อ ขอนัดเจอ มีการแบบ เอ้ย ติดต่อว่า เอ้ย เดี๋ยวเราไปเจอกันนะ วันนี้ วันนี้ อะไรเงี้ย เออ น่าจะขอเป็นแฟนอะนะคะ แล้วก็ The Lover ขึ้นมา confirm ให้เค้กด้วยว่า เออ เขาก็เป็น Soulmate แล้วเป็นคนที่ ใจตรงกันกับคุณน่ะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับมีอะไรก็แสดงออกหมดน่ะ ในเค้กอ่านไพ่คุณเค้กก็ยิ้ม คุณแบบมีอะไรก็ พูด สื่อสารตรงๆ โกหกใครไม่ได้ ถ้ามีคนจ้องตาคุณอยู่อย่างเงี้ย คุณโกหก โกหกคนเหล่านั้นไม่ได้เลยอ่ะ เออ สายตาคุณจะฟ้องความจริงมาก อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องความรักก็เหมือนกัน คือมันเหมือนกับคุณจะกักเก็บความรู้สึกไว้ไม่เก่งอะค่ะ อือฮึ เนี่ยเขาจะขอ ไฟไพ่ Hierophant ขึ้นเขาจะขอคบจริงจังอะนะคะ แล้วเครู้สึกว่าการตกลงคบหาครั้งนี้เนี่ยคือคุณเองอะก็ชอบเขาอยู่แล้วถูกปะล่ะ แล้วคุณอะมองมองอนาคตตั้งแต่เอ่อตั้งแต่แรกแล้วว่าเห็นคนเนี้ยปุ๊บคุณรู้สึกว่าใช่ ฉันคิดแล้วแหละว่าคนนี้ต้องเป็นพ่อของลูกแน่ๆอะไรเงี้ยแม่ของลูกแน่ๆ ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็พิจารณาเหมือนกันว่าเออในอนาคตเนี่ยถ้าเขาอยากจะคบหาใครสักคนหนึ่งที่เขาจะจริงจังด้วยอะค่ะ คนที่มีทั้งความน่ารักการแสดงออกที่ชัดเจนตรงไปตรงมา แล้วก็ไพ่ Strength ขึ้นฝั่งคุณเนี่ย คนที่ทำอะไรด้วย passion หรือว่าเริ่มต้นอะไรด้วยที่แบบทั้งจริงใจแล้วก็จริงจังกับเขามากขนาดเนี้ย เขารู้สึกว่าถ้าเขาจะอยากใช้ชีวิตร่วมกับใครสักคนแบบจริงจัง คือคบหานานๆน่ะ ก็ก็คุณก็ก็เป็นเป็นเป็นคนดีๆ คนหนึ่งที่แบบว่าเขารู้สึกว่า เออ เขาก็ได้รับโอกาสนะ เพราะคุณน่ะมอบหัวใจให้เขาชอบเขาอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น สำหรับสำหรับเขาอ่ะ คุณเป็น The Empress นะ แต่เครู้สึกว่าเขาเป็นห่วงคุณอะไรบางอย่าง เป็นห่วงคุณในเชิงที่ว่า คือคุณน่ะ พักผ่อนน้อย แล้วคุณเหมือนกับใต้ตาดำอ่ะ เออ เนี่ยไพ่ อืม คือคุณพักผ่อนน้อย ดูแลตัวเองน้อยนะคะ แล้วก็เขาอ่ะน่าจะอยากบอกคุณว่า slow down ลงบ้าง คือพักผ่อนบ้าง หาอะไรอร่อยๆกินบ้าง หาเวลาว่างไปเที่ยวไปช้อปปิ้งไปทำสวยไปอะไรอย่างเงี้ย ใช้ชีวิตตัวเองอะค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับตัวคุณน่ะมุ่งมั่นแต่เรื่องงานหาเงินแล้วคุณพักผ่อนน้อยอะค่ะ ทำงานเยอะคิดเยอะมีเรื่องให้คิดตลอดเวลาสมองไม่ได้พักผ่อนเท่าไหร่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ เขาอยากให้คุณ enjoy กับชีวิตบ้างประมาณนี้ เพราะว่ามันเหมือนกับในอนาคตอะ ถ้าคุณกับเขาได้แบบคบหากันไปนานๆแล้วจะจริงจังแล้วอะไรเงี้ย เขามั่นใจว่าเขาเป็นคนที่ดูแลคุณได้ อืม เขามั่นใจนะคะว่าเขาเป็นคนที่ดูแลคุณได้ แต่เขาก็ดีใจนะกับการที่เฮ้ยคุณเก่งทั้งเรื่องในบ้านทั้งนอกบ้าน คุณแบบมีความรับผิดชอบ แล้วคุณเป็นคนที่คิดอะไรคิดอะไรเผื่ออนาคตอะค่ะ คิดการไกล แบบถ้าทำงานวันนี้เนี่ย ในอนาคตคุณจะ step อ่า step up ตำแหน่ง คุณจะมีการเปลี่ยนงานจะไปทำสายนั้นสายนี้ มันจะเหมาะกับการที่วันหนึ่งจะมีครอบครัวไหม คุณคุณคิดไกล แล้วคุณเป็นคนที่วางแผนชีวิตค่อนข้างดี ซึ่งเขาเองก็เป็นแบบคุณนี่แหละ แต่เขาแค่ไม่พูดมากเท่าคุณแค่นั้นเอง คุณคุณพูดเยอะกว่าเขา อ่า พูดในที่นี้คือทั้งพูดมาก เรื่องเรื่องทั่วๆไป แล้วก็คุณพูดในเรื่องของความรู้สึก เรื่องความชอบไม่ชอบอะไรเงี้ยค่ะ เป็นคนที่คุยคุยเยอะ คุยเก่ง friendly อะไรเงี้ย ในขณะที่เขาอาจจะคุยน้อยหน่อย น้อยน้อยกว่าคุณนะคะ ประมาณนี้ <coughs> อืม ตัวเขาเนี่ยอยากจะมีอะไรอ่ะ เขาอยากจะช่วยเหลือคุณนะ ถ้าถ้าคุณแบบมีเรื่องอะไรที่ ลำบากหรือมีอะไรอยากจะปรึกษาหรืออะไรเงี้ยอะไรที่เขาช่วยได้อะค่ะ เขาอยากจะช่วย มันเป็นความรู้สึกที่ว่าถ้าเขาช่วยเหลือญาติพี่น้องหรือช่วยคนอื่นๆในที่ทำงานหรือช่วยเพื่อนเขาได้ทำไมเขาจะช่วยคุณไม่ได้ เวลาที่คุณแบบเกิดเรื่องมีปัญหาอะไรเงี้ยเขาอยากเป็นคนที่อยู่ตรงนั้นแล้วฟังฟังในสิ่งที่คุณพูดอะค่ะ เออ มีอะไรก็บอกเขาได้ แต่ตัวคุณน่ะไม่ชอบ ไม่ชอบบอกใคร ชอบแก้ปัญหาเองคนเดียว ฉันเป็นผู้ชายเก่งผู้หญิงเก่งอะไรเงี้ย เออ ซึ่งเขาโอเคแล้วเขาชอบนะที่คุณเป็นแบบนี้ แต่มันจะดีกว่าไหมถ้ามีคนสองคนช่วยกันแก้ปัญหาประมาณนั้นน่ะ แล้วเขารู้สึกว่าเขาก็อยู่ตรงเนี้ยเพื่อคุณ ทำไม ทำไมคุณแบบเลือก เลือกเผชิญปัญหาคนเดียวไม่หันมามองเขาล่ะ ประมาณเนี้ย อืม เนี่ยหลายๆครั้งเขารู้สึกว่าเขางอน <laughs> ไม่เชิงงอนหรอก แต่เขารู้สึกว่าคุณเก็บปัญหาไว้คนเดียว มีอะไรก็บอกเขาสิ มันเป็นการคล้ายๆสำหรับเขาอะค่ะ มันเป็นการซ้อมใช้ชีวิตคู่ อืม เป็นการซ้อมใช้ชีวิตคู่ ซ้อมใช้ชีวิตแบบในฐานะคนรัก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพูดเนาะ อย่างที่เค้กบอกอะค่ะ เอ่อ เขาพูดน้อยกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันมีอะไรหลายๆอย่างนะ เกี่ยวกับเขาที่เขายังเก็บไว้และยังไม่ได้เล่า ยังไม่ได้บอกคุณ อาจจะเป็นความลับของเขาเอง ความไม่ชอบ ความชอบต่างๆ นิสัยของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความลับเรื่องครอบครัวเขาหรืออะไรเงี้ย ไม่ ไม่เชิงความลับหรอก แต่ว่าคนสนิทเท่านั้นถึงจะรู้ เขายังไม่ได้บอกคุณขนาดนั้น และถ้าเขาเลือกได้เนี่ย เขาก็อยากจะค่อยๆบอกให้คุณรับรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเขาทีละเล็กทีละน้อยนะคะ จริงๆอ่ะ เขาเป็นคนที่ friendly นะ เขาก็ทั่วๆไปนี่แหละ เขาไม่ได้แบบติดหรือว่าโลกส่วนตัวสูงหรืออะไรเงี้ย เขาแค่ต้องการความไว้ใจเชื่อใจและมั่นใจก่อน เขาถึงจะเปิดเผยให้แบบ เนี่ยเขาถึงจะถอดหน้ากากออก ให้คุณได้รู้จักตัวตนของเขาจริงๆนะคะ ซึ่งคุณน่ะเป็นคนที่ไม่มีอะไรปกปิดเลยอย่างที่เค้กบอกอะ ตรงไปตรงมา หิวก็บอกหิวอะไรเงี้ย คราวนี้เนี่ยหลายๆครั้งอะ คุณใจดี คุณใจดี แล้วคุณก็ชอบสู้ด้วยตัวเอง ทำด้วยตัวเองอะค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่เติบโตมาด้วย ด้วยลำแข้งของตัวเอง คือก็มีพ่อกับแม่มีคนอื่น support แหละ แต่ว่าส่วนใหญ่คุณชอบที่จะทำด้วยตัวเองมากกว่า คราวนี้เนี่ยมันก็เลยเหมือนกับหลายๆครั้งมันทำให้เขารู้สึกว่าถ้าไม่ต้องการให้เขาทำหน้าที่อะไรเลยในชีวิตคุณ แล้วจะมีเขาในฐานะคนรักไปเพื่ออะไร มีเขาในฐานะคนรักคือแค่ แค่เป็นคนรักหรอ เป็นแฟนหรอ อะไรอย่างเงี้ย ทำไมไม่แบบไม่แชร์ทั้งทุกข์ทั้งสุข ทำไมต้องกลัว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เขาก็อยากจะรับฟังอยากคุยกับคุณ และถ้าเขาเงียบเนี่ยคือเขางอนนะคะ คุณต้องกลับมาง้อ กลับมาแบบถามเองว่าเป็นอะไร อะไรอย่างเงี้ย คือคุณต้องเป็นฝ่ายมาง้อเขา <laughs> อืม แต่พอง้อนิดเดียวเขาก็หายนะ ดูสิ เขา เขาคือเขาอยากคุยกับคุณอยู่แล้ว แล้วก็เขาอยากบอกคุณ คิดว่าเขาน่าจะ น่าจะพูดแหละ เขาน่าจะพูดนะว่า เฮ้ย จริงๆอะ เขาแบบเห็นใจคุณเวลาคุณพยายามทำนั่นทำนี่ด้วยตัวเอง มีอะไรที่แบบเขาสามารถช่วยได้ไหม อย่างน้อยอะ ถ้าเขาช่วยอะไรคุณไม่ได้เลย เขาเป็นผู้ฟังที่ดีได้นะ อืม หรืออย่างน้อยคุณอยากไปทำอะไร ไปกินอะไร ไปเที่ยวไปผจญภัยที่ไหนบอกเขา เขาจะหาเวลาแล้วไปกับคุณ ประมาณเนี้ยค่ะ คือคุณน่ะมีเขาแล้วนะ คุณไม่ได้ตัวคนเดียว อืม คุณสามารถ เอ่อ พึ่งเขาได้ค่ะ ใช่ แล้ว แล้วมันเหมือนกับคุณน่ะอาจจะติดนิสัยด้วยแหละ ถ้าคุณเป็นคนที่โสดมานานแล้วไม่ได้มีแฟนมานานน่ะ ก็ติดนิสัยทำอะไรคนเดียวอะค่ะ และตัวเขาอะ มันมีความรู้สึกนะ เป็นคล้ายๆความรู้สึกแบบอิจฉาคนที่อยู่ใกล้ๆคุณน่ะ อาจจะอิจ เขาอาจจะอิจฉาเพื่อนคุณในเชิงที่ <tsk> ไม่ใช่หึงหวงนะ แต่เป็นอิจฉานิดๆว่าเวลาคุณมีอะไร คุณจะเลือกบอกเพื่อนมากกว่าบอกเขา คุณจะเลือกบอกคนอื่นมากกว่าบอกเขาอะไรเงี้ย เพราะคุณไม่ได้อยากให้เขาคิดมากหรือมาแบบปวดหัวกับเรื่องของคุณ แต่เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความสำคัญ อืม เขาต้อง ทำไม ทำไมแบบ ทีเพื่อนคุณอะ คุณยังเล่าให้ฟังได้โดยที่เพื่อนไม่ต้องถามอะไรเลย คุณแบบสบายใจจะเล่าคุณก็ไปเล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนะ แล้วเขารู้สึกว่า อ้าว แล้วคุณไม่สบายใจที่จะคุยกับเขาเหรอ ทำไมเขาต้องเป็นฝ่ายแบบนั่งถามเองว่า เฮ้ย เออ วันนี้มีอะไรเล่าให้เขาฟังไหม อะไรที่มันแบบเครียดๆหรืออะไรเงี้ย บอกเขาได้นะ ทำไมเงียบไปนั่นนี่ ทำไมเขาต้องเป็นฝ่ายถามทุกครั้ง คือเขารู้สึกว่าถ้าคุณสบายใจที่จะคุยกับเขาจริงๆอ่ะ คุณก็น่าจะพูดออกมาเอง เหมือน เหมือนที่คุณทำกับเพื่อนหรืออะไรเงี้ยค่ะ อืม <chuckles> เขาอยากรู้ว่า เออ หรือว่าเขาแบบไม่น่าไว้ใจ หรือว่าเขาดูจริงใจไม่พอ หรือว่าเขาดูเป็นที่ปรึกษาไม่ได้หรอ อะไรเงี้ย คุณถึงไม่ ไม่เลือกพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้กับเขา ในขณะที่คุณน่ะ คุณไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยเรื่องเหล่านี้ คุณแค่รู้สึกว่าที่คุณไม่บอกไม่พูดเรื่องที่คุณเครียดกับเขาอะค่ะ เพราะคุณไม่อยากให้เขาสบาย เอ่อ ไม่สบายใจ แค่นั้นเอง แต่ความ ความคิดของคนเราไม่เหมือนกันเนาะ เออ ของเขาก็จะประมาณนี้ ของคุณก็จะประมาณนั้นนะคะ เนี่ย เขารู้สึกว่าเขาก็เต็มที่อยู่นะในความสัมพันธ์นี้เนี่ย ตัวเรื่องตัวเลือกเนี่ยเขามีแต่เขาไม่เคยเก็บคนเหล่านั้นมาเป็นตัวเลือกเลย เพราะเขาเลือกแล้วที่จะเลือกคุณอะไรเงี้ย แต่ทำไมเขายังรู้สึกว่าเออเขาไม่สำคัญอะไรเงี้ย อะไรวะ <laughs> ในขณะที่ตัวคุณน่ะบางครั้งอ่ะคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณจะง้อเขายังไง เพราะคุณไม่รู้ว่าคุณทำอะไรผิด เออ คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเฮ้ยทำไมเขางอนวะ ทำไมอยู่ดีเงียบวะ แล้วทำไมอยู่ดีไม่คุยกับเราวะอะไรเงี้ย คือคุณก็ไม่รู้ว่าคุณน่ะพูดอะไรผิดหรือว่าทำอะไรผิด เพราะเอาจริงๆคุณเป็นคนที่อ่านง่ายมาก ในขณะเดียวกันคุณอ่านง่ายมาก คือแบบคุณตรงไปตรงมาเนาะ แต่เขาดูอ่านยากสำหรับคุณ คือคุณ คุณคิดไม่ทันความรู้สึกเขาอะค่ะ เออ เขารู้สึกไปแล้ว แต่คุณเนี่ยยังไม่รู้เลย กว่าคุณจะรู้อีกทีคือเขาเงียบไปแล้วอะไรเงี้ย อืม เนี่ยเขาเรียกว่าภาษารักต่างกัน <chuckles> สุดท้ายคุณก็จะง้อเขาอยู่ดี ชอบมาก แล้วเวลาคุณง้อเขาอะ คุณแค่พูดนิดเดียว หรือแบบไปทำตัวน่ารักน่ารักนิดเดียวค่ะ เขาก็หายละ หายงอนละอะไรเงี้ย เออ ไม่ค่อย toxic นะ เฮว่าค่อนข้างดี เขาชอบคุณมาก เขาชอบคุณมากๆ เขา เขาดูชอบคุณในทุกรูปแบบเลยค่ะ ชอบคุณแม้กระทั่งเวลาที่คุณแบบโมโหอะ เวลาที่คุณไม่น่ารักเขายังชอบอะ เวลาที่คุณแบบ เอ่อ โมโหเรื่องคนอื่นแล้วนั่งด่าคนอื่นอยู่อะไรเงี้ย สมมุติแบบโมโหโทรศัพท์เงี้ย แบบทำไมมันเปิดไม่ติดวะอะไร คุณก็แบบนั่งวีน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 โมโหโมโห เขาจะมองว่าคุณน่ะน่ารักน่าเอ็นดู อืม เขาดู เขาดูชอบ ชอบคุณมากอยู่นะ <laughs> ดู ดู ดูชอบมากอะค่ะ เออ แล้วพอสนิทกันมากขึ้นมากขึ้น พอเวลาผ่านไปอะ คุณจะเริ่มได้เห็นมุมต่างๆของเขา มุมน่ารักน่ารัก มุมปั้มปั้มเป๋อเป๋อ มุมแบบ มุม มุมแบบ คิ้วคิ้วอะ แบบ cuteness คุณ คุณจะได้เห็นเรื่องความคิ้วของเขาอะค่ะ ความน่ารัก ความแบบ คุณไม่คิดว่าคนอย่างเขาจะมีมุมแบบเนี้ย เช่นแบบ เดินอยู่ในบ้านดีๆ แล้วก็เตะโต๊ะอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเขาก็จะแบบโอ๊ยเจ็บอะไรเงี้ย คือแบบน่ารักอะ มันเป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆ แต่คุณไม่คิดว่าคนอย่างเขาจะ จะเป็นแบบประมาณเนี้ย <laughs> แล้วคุณจะได้เห็น คุณจะได้รู้จัก แล้วคุณจะยิ่งมีความรู้สึกดีๆต่อกันมากขึ้น คู่เนี้ยจะเป็นคู่ที่ไม่เบื่อกันเลย ถ้าคบกันไปแบบนานๆนะ ไม่ ไม่เบื่อเลย อืม เขาเคย เขาเคยรู้สึกว่าคนสองคนที่นิสัยต่างกันมากๆอ่ะ จะอยู่ด้วยกันได้เหรอ อืม จะอยู่ด้วยกันได้เหรอ แต่คุณน่ะแสดงให้เขาเห็นด้วยความจริงจังแล้วก็จริงใจของคุณนะคะ มันเลยทำให้เขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ หนึ่งปี สามปีนะคะ เป็น เป็นแบบเป็นเรื่อง หนึ่งปี กำลังจะเข้า สองปี หรือว่า สามปีนะคะ หรือทั้งหมดอ่ะ สามปีอะไรเงี้ย เป็น เป็นช่วงเวลาสำคัญมากๆระหว่างคุณสองคน เวลาที่เกิดเรื่องต่างๆ เข้ามาแบบพิสูจน์ความรักนั่นนี่อะไรเงี้ย สุดท้ายมันจะผ่านไปได้แล้ว แล้วมันเหมือนกับตอนแรกอะความสงสัยที่เขามีเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี่ย มันก็มีเยอะนะ คือคนสองคนน่ะ เช่นแบบน้ำกับไฟจะอยู่ด้วยกันได้เหรอ เออ แล้วก็แบบ คือดินกับน้ำเนี่ยอาจจะอยู่ด้วยกันได้นะ แต่น้ำกับไฟอยู่ด้วยกันได้เหรอ แล้วดินกับน้ำเนี่ย ในขณะที่น้ำไหลไปเรื่อยๆอ่ะ ดินอยู่กับที่นะ อะไรประมาณเนี้ย คือมัน มันจะเป็นไปได้จริงๆหรอ อะไรเงี้ย ในขณะที่ตัวคุณน่ะ เอาชนะใจเขาได้ด้วยความจริงใจจริงๆ อืม แล้วมันก็เลยช่วยเขาตัดสินใจอะไรๆได้ง่ายขึ้นนะคะ วันที่เขารู้สึกรักแล้วก็หลงคุณน่ะ คุณจะได้เห็นทุกๆด้านของเขาเลยนะ ด้านซกมก ด้านสะอาดมาก ด้านแบบน่ารัก แล้วก็ด้านแบบเวลาที่เขาวีน เวลาที่เขาโกรธ ปกติไม่ค่อยแสดงออกเรื่องความรู้สึก เขาก็จะแบบวีนเหวี่ยงให้คุณเห็นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วมันกลายเป็นว่าตัวคุณน่ะ คุณจะคอย comfort เขา คือคุณ คุณจะเป็นคนที่ โอ้ย King of Cup กับ Queen of Cup ขึ้นมาคู่กันน่ะ อืม คือ คือมันเป็นแบบเป็นความรักที่แบบ คุณจะอยู่กันไปตลอด อืม จะอยู่ในใจกันไปตลอดเสมอ ตลอดกาล ใช้คำว่าตลอดไปได้ประมาณเนี้ย เออ แล้วก็เครู้สึกว่าคุณจะเป็นคนที่ สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้จากเขาอะค่ะ หลังจากที่คบกันไปแล้วคุณ คุณจะเรียนรู้ที่จะพูดน้อยลงในเชิงที่ว่าพูดในสิ่งที่เป็นสาระมากขึ้น หรือว่าพูดแบบซอฟต์มากขึ้น วีนน้อยลง แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุผล เป็นคนที่มีอะไรเนี่ย บางครั้งเนี่ย คือเมื่อก่อนก่อนที่คุณจะได้เจอหรือว่าคบกับคนคนนี้ คุณอาจจะพูดทุกอย่างที่คุณคิด แต่หลังจากคบหากับเขาแล้วนั่นเนี่ย คุณจะเริ่มคิดก่อนพูด แล้วก็พูดเฉพาะบางอย่างที่สำคัญ หลายๆเรื่องไม่ควรพูดคุณก็จะเก็บไว้ ประมาณนี้ค่ะ อืม แต่ด้วยความที่พอคุณเปลี่ยนไปเป็นคนแบบนี้เนี่ย คุณจะยิ่งกุมหัวใจเขา กุมอำนาจในบ้าน <laughs> กุมหัวใจเขา กุมอำนาจในความสัมพันธ์นี้อะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะแบบเป็นคนที่มีอะไรก็จะคล้ายๆกับ คุณ คุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาอะค่ะ มีอะไรเขาจะเริ่มบอกคุณมากขึ้น มีอะไรก็จะแชร์ให้ฟัง แล้วเขาก็จะแชร์ทั้งด้านดีและด้านไม่ดีของตัวเขาให้คุณได้รู้ได้เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณยังรักเขาอยู่จนถึงที่อ่านไพ่ตอนนี้นะคะ หลังจากที่ได้รู้นิสัยต่างๆนั่นนี่แล้ว แล้วคุณยังอยู่แบบเนี้ย ยังเรียนรู้ที่จะปรับตัวอยู่กับเขานั้นเนี่ย คุณน่ะรักเขาจริงๆแล้วแหละ รักเขาแบบที่รักเขาจริงๆอะค่ะ ไม่ใช่แค่ความหลงหรือความแบบ โอ้ยอยากได้คนนี้เป็นแฟนจังเลยอะไรเงี้ย คือแบบมันไม่ใช่เหมือนตอนนั้นแล้วนะ อันนี้เป็นการรักแบบที่คุณรักเขาจริงๆ และพร้อมที่จะใช้ชีวิตไปกับเขาอะไรเงี้ย อืมเขากับคุณเนี่ยนะคะ ไม่เคยอยากจะทำร้ายกัน แล้วคุณไม่เคยอึดอัดเลยนะ เวลาอยู่กับเขาอะ มันมีบ้างที่คุณไม่เข้าใจนิสัยเขาอะไรเงี้ย แต่ว่าคุณก็จะปรับตัวได้นะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณสบายใจที่จะอยู่ด้วย มันไม่ใช่เรื่องของหน้าที่การงาน ไม่ใช่เรื่องของอะไรหน้าตรงหน้าตาอีกแล้ว แต่มันเป็นคนที่คุณสบายใจมากๆที่อยู่คนคนนี้ ซึ่งคุณก็รักเขาจริงๆนั่นแหละ แล้วก็ตัวเขาอะ สิ่งหนึ่งที่เขาจะระลึกไว้ในใจเสมอคือเขาจะไม่มีวันทำให้คนที่น่ารักสดใสมีน้ำใจหรือว่าคนดีๆคนเนี้ยเจ็บปวดเสียใจเพราะเขาเด็ดขาดประมาณเนี้ยค่ะ อืม ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ อ่ะ ตามที่เคพูดเลย เขาจะไม่หักหลัง ไม่ทำอะไรที่คุณจะต้องเจ็บปวดหรือว่าเสียใจ เพราะถ้าวันหนึ่งคนที่เจ็บปวดเสียใจคือคุณ เขารักคุณ เขาก็เจ็บเหมือนกัน อือฮึ ประมาณนี้นะคะ โอเค ไพ่หมดแล้วนะคะจริงๆ ไพ่ King of Pentacles เนี่ย เป็นไพ่สามีแห่งชาตินะ อืม เป็นไพ่แบบสามีแห่งชาติอะไรอย่างเงี้ย ใครๆก็อยากได้ประมาณเนี้ยค่ะ ถ้าเทียบกันระหว่าง King of Pentacles กับ King of Wands อะ King of Wands เนี่ยจะเป็นคนที่ดูแซ่บๆ ดูแบบมีเสน่ห์ charming อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาไม่พร้อมที่จะ settle นะ ไม่พร้อมที่จะเป็นแบบ เป็นสามีหรือเป็นแฟนหรือเป็นคนรักของใครอะค่ะ เพราะว่าเขา เขามีเสน่ห์มากอะเออ แล้วเขารู้ว่าเขาเลือกอะไรได้บ้าง คนเนี้ย King of Pentacles เนี่ย ก็รู้ว่าตัวเองเป็นคนเลือกอะไรได้บ้าง แต่เขาเป็นคนที่มีตัวเลือกแล้วตัดสินใจเลือกอะค่ะ แต่จะเลือกคนที่ดีที่สุดเท่านั้นนะ แต่เมื่อเลือกแล้วเขาก็จะเลือก ถ้าเลือกแล้วก็คือเลือกคนนั้นอะไรเงี้ย เป็น เป็นคล้ายๆ energy ของคนที่ เอ่ ผัวเดียวเมียเดียวตลอดชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ เออ มีผัวเดียวเมียเดียวตลอดชีวิตประมาณนั้นนะคะ โอเค ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย